สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ 30 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ผมทีมงานร้านมังกรฟ้านะครับ ก็มีโอกาสมาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงนะครับ ให้กับคุณป้าวันเพ็ญนะครับ หรือว่าบ้านตระกูลปานะครับ บ้านเกาะเทโพนี่นะครับ ในโซนพื้นนี้ก็รู้จักกันหมดนะครับ บ้านตระกูลปา อยู่หมู่ที่ 3 นะครับตำบลสะแกกรังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ปั๊ม submerse ที่เราลงไปนี้ก็เป็นไฮบริดนะครับ เป็นตัว 2,200 วัตต์ให้น้ำอยู่ที่ 31 คิว ส่งสูง 63 เมตรนะครับ เราลงท่อทั้งหมด 3 ท่อนนะครับ ระดับน้ำที่เราเจออยู่ที่ประมาณ 2 ท่อนนะครับ เจอน้ำ submerse ก็จุ่มน้ำไปอยู่ประมาณ 1 ท่อนนะครับ แต่น้ำดีมาก แต่เราก็ไม่สามารถที่จะลองแดดได้นะครับเพราะฝนกำลังมานะครับ ไม่รู้ว่าแดดอยู่ตรงไหนนะครับฝนกำลังมาเลย เราก็ได้ลองแค่ไฟฟ้านะครับ ส่วนแผงก็ เป็น half cell นะครับ 380 วัตต์นะครับ ติดแผงนะครับ โครงสร้างสวยงามนะครับ เดี๋ยวดู ภายในนะครับ นี่นะครับ เป็นไฮบริดนะครับ ตอนนี้เราก็ยกทั้ง ไฟฟ้าทั้งโซล่านะครับ เพราะว่าโซล่าแสงมีหน่อยเดียวนะครับ วันที่ติดตั้งนะครับ 30 สิงหา 64 นะครับผม หากท่านใดสนใจนะครับ ที่เกาะเทโพนะครับป้าวันเพ็ญนะครับ มาดูหน้างานกันก่อนนะครับ หรือถ้าหากสนใจก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 056537079 นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตัวนี้เราก็จะมี เกโวลต์ให้นะครับ บอกว่ากระแสไฟฟ้า 212 โวลต์นะครับ แล้วองศาอุณหภูมิความร้อน 30 องศานะครับ แล้วก็กำลังวัตต์ ที่ใช้งานอยู่ตอนนี้ก็ 1,300 กว่าๆนะครับกำลังวัตต์ ส่วนแอมป์ก็ 8 แอมป์กว่าๆนะครับ ก็จะบอก อุณหภูมิบอก องศาให้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ ปลั๊ก power นะครับ ข้อดี ก็แถบซ้ายมือนี่ก็เป็นปลั๊ก power ของ submerse นะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นปลั๊ก power ของไฟฟ้านะครับ สามารถถอดเก็บหรือว่าทำการ ซ่อมแซมอะไรก็จะง่ายนะครับ ส่วนด้านหลังเราก็ จะมีช่องระบายความร้อนนะครับ หลายๆท่านก็จะสงสัยว่า ช่องนี้ฝนจะสาดไหมน้ำจะเข้าไหมท่านไม่ต้องกังวลนะครับ น้ำไม่มีเข้าไปได้นะครับ เพราะว่าด้านในก็จะเป็นบอร์ดจะตั้งอยู่ข้างใน แล้วจะมีซีลกันน้ำอย่างดีอยู่ข้างในนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าด้านหลังเราก็จะเป็น ตัวระบายความร้อนนะครับผม นี่ก็เป็นบ่อปลานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณป้าวันเพ็ญนะครับบ้านตระกูลปลานะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ มาใช้แทนพลังงานไฟฟ้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมทีมงานร้านมังกรฟ้าขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ